สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับเราก็จะเรียนกัน นะครับในเรื่องของการเลือกใช้ค่ากลางที่เหมาะสม นะครับ ค่ากลางที่เราเรียนไปมีตัวอะไรบ้างนะครับ มีตัวอะไรบ้างครับตัวที่หนึ่งก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิต ตัวที่สองก็คือ อะไรครับ มัธยฐานนะครับตอบดังๆนะครับให้เพื่อนที่อยู่ ที่เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านได้ยินด้วยนะครับว่าเรามาเรียนกัน20 กว่าคนเนี่ยนะครับได้ยินไหม ครับมาทักทายเพื่อนๆหน่อยครับ นะครับ ค่ากลางที่เราเรียนมานะครับคือหนึ่งก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตสองมัธยฐานสาม ฐานนิยม นะครับทั้งสามตัวเนี่ยเราจะ เลือกใช้ยังไงนะครับเราจะเลือกใช้ยังไงนะครับให้เหมาะสมนะครับ การหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลมีวิธีการหายังไงครับ มีวิธีการหายังไง ทบทวน อะไรครับผลรวมของ ข้อมูลทั้งหมดใช่ไหมครับหารด้วย จำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับนี่คือการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับ ค่ากลางของข้อมูลที่ได้จากการเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากหรือเรียงข้อมูลจากมากไปน้อย นะครับค่าที่อยู่ตรงกลางเราเรียกมันว่า มัธยฐานนะครับ ต่อไปฐานนิยมล่ะ ฐานนิยมคืออะไร คือค่าอะไรครับ ค่าที่มีอะไรครับมีอะไรซ้ำกันเยอะสุดใช่ไหมนะครับ ฐานนิยมก็จะมีอะไรครับ ค่าของข้อมูลนะครับที่มีความถี่มากที่สุดนะครับ แต่ฐานนิยม มีสองค่าได้ไหม มีสองค่าได้ไหมครับ ได้ไหมครับได้ มีสามค่าได้ไหม ได้ไหมครับ ซ้ำกันสามค่าได้ไหม ไม่ได้นะครับ ถ้าข้อมูลนั้นนะครับมีความถี่เท่ากันหรือว่าซ้ำกันเท่ากันนะครับ เกินนะครับเกินสามค่าเกินสองค่าขึ้นไปนะครับเราจะเรียกมันว่าไม่มีฐานนิยมนะครับไม่มีฐานนิยมในข้อมูลชุดนั้นนะครับ ค่ากลางของข้อมูลนะครับการเลือกใช้ค่ากลางของข้อมูลที่เหมาะสมนะเราจะเลือกใช้ยังไงนะครับ ค่ากลางของข้อมูลที่จะนำมาใช้เป็นตัวแทนของข้อมูลใดๆโดยทั่วไป จะนิยมใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิต เพราะใช้ข้อมูลทุกตัวในการคำนวณ โดยทั่วไปนะครับจะนิยมใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิต อย่างเช่น คะแนนสอบของเราเนี่ย นะ คะแนนสอบของห้องก็จะเอา คะแนนของนักเรียนทุกคนนะครับมาหารมาเฉลี่ยมาหารกัน อย่างเช่นม.2 มีทั้งหมดกี่คน34 คนใช่ไหมครับก็จะเอาคะแนนมารวมกันทั้งหมด แล้วก็หารด้วย34นะครับก็จะได้เป็นคะแนนเฉลี่ยนะครับ การเลือกใช้ค่ากลางของข้อมูลมัธยฐานนะครับจะใช้กับข้อมูลที่มีความแตกต่างของข้อมูล มากๆ นะครับ ดูนะเขาจะเลือกใช้ในมัธยฐานนะครับจะเลือกใช้ นะครับก็ต่อเมื่อข้อมูลชุดนั้นเนี่ยมีความต่างกันมากนะครับ อย่างเช่น ณัฐพลปามา สอบได้คะแนนน้อยสุดเลยนะครับเต็ม100ได้15คะแนน อย่างเงี้ย นะครับชนิดาได้89คะแนนอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมัน มีคนนะครับพัฒนัน ได้72นะครับ จันทมาศนะครับ ได้58สมมตินะครับสมมติ เห็นไหมครับว่า มันไม่ใกล้เคียงกันเลยนะครับเราก็จะใช้ค่ากลางที่เรียกว่ามัธยฐานนะครับ ฐานนิยมจะใช้ยังไงจะนิยมใช้กับข้อมูลที่มีความถี่ของข้อมูลมากๆนะครับก็คือมีข้อมูลเยอะๆเราจะใช้ฐานนิยมนะครับ หรือเราจะเรียกว่าข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับ สามตัวนี้ใช้ยังไงรู้แล้วนะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตใช้ยังไงนะครับ นิยมใช้เยอะนะครับ เพราะใช้ข้อมูลทุกตัวนะครับมัธยฐาน จะใช้ก็ต่อเมื่อข้อมูลชุดนั้นมีความแตกต่างกันมากนะครับ ฐานนิยมจะใช้ก็ต่อเมื่อข้อมูลชุดนั้นเนี่ย มันมีความถี่มากๆนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งครับลองดูว่าเราจะใช้ค่ากลางของข้อมูล3ตัวเนี้ยค่าเฉลี่ยหรือว่ามัธยฐานหรือฐานนิยมนะครับ อ่านโจทย์พร้อมๆกันครับนักเรียนให้เพื่อนๆทางบ้านได้ยินด้วยครับ1 2 3
เด็กชายแสนดีสำรวจราคาของอุปกรณ์วาดรูปที่ใช้ใน วิชาศิลปะของเพื่อนในกลุ่ม โดยจดบันทึกแล้วนำมาจัดเรียงลำดับราคา จาก
น้อย
จากน้อยไปหามากดังนี้ 75 75 80 80 90 95 300จากข้อมูลข้างต้น จงหา
จงหา เก่งมากนะครับ จงตอบคำถามต่อไปนี้ครับ ค่าฐานนิยมเท่ากับเท่าไหร่เพราะอะไร ฐานนิยมคืออะไรนะครับ ข้อมูลที่เป็นอะไรครับซ้ำกันมากที่สุดใช่ไหมครับเราก็มาดูว่า อะไรที่ซ้ำกันบ้างครับ
75
75 กับ 80 นะครับ ข้อมูลที่ซ้ำกัน ข้อมูล2จำนวนเท่ากัน เลยฐานนิยมมี2ค่าได้ไหม ได้ไหมครับ มีได้ไหม มีได้นะครับมี2ค่าได้นะครับ แต่มีมากกว่า2ค่าได้ไหมไม่ได้นะครับเราจะเรียกถ้ามันซ้ำกันเกิน2ค่า ข้อมูลชุดนี้มีฐานนิยมไหม ไม่มีนะครับแต่นี้ซ้ำกัน2ค่าแสดงว่าฐานนิยมมี2ค่านะครับ นะครับ เห็นนะครับคำถามข้อต่อไปนะครับ มัธยฐานเท่ากับเท่าไหร่ มัธยฐานเท่ากับเท่าไหร่ครับ
75 80
มัธยฐาน นะครับ เราเรียงจากน้อยไปมากหรือยัง1 2 3 4 5 6 7จำนวนข้อมูลเป็นจำนวน นะครับเป็นจำนวนคี่ดังนั้นมันมีค่าที่อยู่ตรงกลางแน่นอนไหม มีค่าที่อยู่ตรงกลางก็คือเท่าไหร่ครับ80นะครับ ดังนั้นเราได้ค่ากลางแน่นอนนะครับก็คือมัธยฐานก็คือ80นะครับ มัธยฐานเท่ากับ80นะครับ ต่อไป นะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับเท่าไหร่ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับเท่าไหร่ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตหายังไงครับ เอาผลรวมของข้อมูล กี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 7ตัวใช่ไหมครับ นำข้อมูล7ตัวนะครับมาบวก มารวมกันแล้วหารด้วย เท่าไหร่ หารด้วย7นะครับ หาคำตอบดีครับค่าเฉลี่ยเลขคณิตได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่ครับ75บวก75เป็น150นะครับ80บวก80เป็นเท่าไหร่ครับ160 150อันนี้160นะครับอันนี้ละครับ100เท่าไหร่ครับ185นะครับ บวกกันสิครับ15 16 18นะครับบวกกันเป็นเท่าไหร่ครับเนี่ย300เป็น795หาร7 795หาร7 795หาร7ครับ ได้เท่าไหร่ครับ7ตัด7ได้ เท่าไหร่ครับ ได้1ใช่ไหมครับ7อะไรได้9 7 1 7นะครับเหลือเศษ2นะครับ7อะไรได้25 7 3 21เหลือเศษ เท่าไหร่ครับเหลือเศษ4ใส่จุดเติม0 7อะไรได้40 7อะไรครับ7 7 49 7 6 42 7 5 35เหลือเศษ เท่าไหร่ครับเศษ5นะครับ เติม0เข้าไป7 7นะครับ ทศนิยม2ตำแหน่งพอนะครับก็จะได้ออกมาเป็น113 จุดเท่าไหร่ครับ57นะครับ ก็เฉลี่ยเลขคณิตนะครับก็ได้ 113.57 นะครับ ค่ากลางที่เหมาะสมคือค่าใดเพราะอะไร นะครับ นะ จากข้อมูลชุดนี้นะครับนักเรียนจะใช้ค่ากลางที่เหมาะสม อะไรดีครับ มันต่างกันเยอะไหมข้อมูล มีอยู่มา300ต่างกันเยอะไหมต่างจำนวนอื่นเยอะไหมครับเยอะนะเราจึงใช้มัธยฐานนะครับ นะเราจึงใช้มัธยฐานนะครับ นะเพราะอะไรครับเพราะมีราคาสุดท้ายสูงมากต่างจากอีก6ค่าซึ่งมีค่าใกล้เคียงกันนะครับ ค่าฐานนิยมมี2ค่านะครับไม่สะดวกในการอ้างถึงและค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็ไม่เหมาะสม นะครับเพราะมีราคาสุดท้ายสูงมาก ต่างจากอีก6ค่าดังนั้นมัธยฐานนะครับเหมาะสมที่สุดที่จะใช้ นะครับใช้เป็นค่ากลางของข้อมูลชุดนี้นะครับ ตัวอย่างที่2ครับ อ่านโจทย์พร้อมๆกันครับ ดังๆ
กองไฟหนึ่งมีลูกบอลสีเขียว3ลูกสีแดง5ลูกผลการหยิบลูกบอลแบบสุ่มครั้งละ3ลูกแล้วใส่คืนลงกล่อง นับจำนวนลูกบอลสีเขียวที่หยิบได้ ในแต่ละครั้งประกบดังนี้
หยิบทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ จำนวนลูกบอลที่มีสีเขียวนะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับหยิบได้หนึ่งลูกครั้งที่สองหยิบได้หนึ่งลูก
หนึ่ง
ครั้งที่สามได้สี่หยิบไม่ได้ครั้งที่ห้าหยิบได้นะครับ ครั้งที่หกไม่ได้ครั้งที่เจ็ดได้หนึ่งลูกครั้งที่แปดได้สองนะครับ นี่คือผลการหยิบลูกบอลนะครับในแต่ละครั้ง
หยิบฉลาก
การทดลองนี้มีการหยิบลูกบอลกี่ครั้ง
14ค่ะ
กี่ครั้งครับ
14จะดู
14ครั้งใช่ไหมครับ รู้ได้ไงครับ
ก็มันแอบอยู่ก็กู
รู้ได้ไงครับ มันแอบอยู่นะฮะ ทั้งหมด14ครั้งนะครับ
มันไปอยู่ข้างหลังเห็นสองข้างหลัง
ฐานนิยมของจำนวนลูกบอลสีเขียวที่หยิบได้ในแต่ละครั้งเป็นเท่าไหร่ครับ
หกครั้ง
ฐานนิยม
เอานะ
ฐานนิยม ฐานนิยมคืออะไรครับ ก็คือหนึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ หยิบได้หนึ่งลูกทั้งหมดกี่ครั้ง6ครั้งนะครับดังนั้นฐานนิยมก็เป็น อะไรครับ ฐานนิยมก็จะเป็น ฐานนิยมของเป็นหนึ่งลูกนะครับเพราะหยิบได้บ่อยสุดใช่ไหมครับหยิบได้บ่อยสุดคือ6ครั้งนะครับ ต่อไปครับมัธยฐานล่ะ ฐานนิยม มัธยฐานคืออะไร ของจำนวนลูกบอลสีเขียวที่หยิบได้ในแต่ละครั้งเป็นเท่าไหร่ หรือมัธยฐาน มัธยฐานคือการเรียงอะไรครับ
น้อยไปมาก
เรียงจำนวนลูกบอลที่หยิบได้จากอะไรครับจากน้อยไปมากเราเรียงซิมีศูนย์กี่ตัว มีศูนย์ หนึ่ง สาม
สี่
สี่นะครับแล้วก็หนึ่งกี่ตัวครับ
หก
หนึ่งสองสามสี่
เ
ห้าหกแล้วก็อะไรครับ สองกี่ตัว สองตัวนะครับ
สาม
สองสองสองแล้วก็ สาม นะครับมีทั้งหมดกี่ครั้งครับเนี่ยเราจับกี่ครั้ง เราจับกี่ครั้ง เราจับกี่ครั้ง14ครั้งเป็นเลข อะไร เลขคู่ดังนั้นตัวที่เป็นค่ากลางนะครับมีกี่ค่า ค่ากลางมีกี่ค่า1 2 3 4 5 6 7ก็คือตัวที่7กับตัวที่8ใช่ไหมครับ นะครับตัวที่7กับตัวที่8ใช่ไหมครับ มันมี2ค่าทำไงครับ เอามาบวกกันแล้วหาร2ใช่ไหมครับอย่างนี้1บวก1เป็น2หาร2ก็เป็น หาร2เป็น0โอ้เก่งมากดวงดาว นะครับ เท่าไหร่ครับ นะครับค่าเฉลี่ยเลขคณิตของการหยิบได้ลูกบอลสีเขียวนะครับ ค่าเฉลี่ยคือ 1.07 นะครับ แล้วก็ อะไรนะมัธยฐานเท่ากับ1นะครับ ค่าเฉลี่ยได้ 1.07 ค่ากลางที่เหมาะสมที่สุดของการทดลองนี้ควรเป็นค่าใด ควรเป็นค่าไหนครับเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตใช่ไหมครับเพราะมันเป็นไงครับ มันเป็นไง0 1 2 3มันห่างกันเยอะไหม ห่างกันเยอะไหมครับ จำนวนที่หยิบลูกบอลได้ ห่างกันเยอะไหมไม่เยอะ ห่างกันไม่มากแต่ถ้าข้อมูลมันห่างกันมากปุ๊บเราจะเลือกใช้ตัวไหน เลือกใช้ตัวไหน ใน3ตัว เลือกใช้มัธยฐานนะครับ ไม่ได้ใช้ศูนย์นะครับ นะครับเพื่อนๆได้ยินไหมครับชนิดาตอบนะครับเมื่อกี้ นะครับครูถามว่าถ้าข้อมูลชุดนั้นเนี่ยนะครับมันต่างกันมากเราจะเลือกใช้ค่ากลางตัวไหนใน3ตัว เลือกใช้ตัวไหนครับ มัธยฐานนะครับ เก่งมากชนิดา คราวนี้มีใบงานให้ทำนะครับ มีใบงานให้ทำ นักเรียนทำลงสมุดนะครับ แล้วก็นักเรียนที่อยู่ ที่บ้านด้วยนะครับทำลงในสมุดนะครับ ทำลงในสมุดนะครับ ไม่โนแล้วครับทำเลย ข้อละ5คะแนนมี2ข้อนะครับ
อ๋อ เดียวค่ะ
ลอกโจทย์เลยนะครับ ไปลงมือจดเลยครับ นักเรียนที่เรียนที่บ้านทำด้วยนะครับ
สมุดอยู่นี่ค่ะ
ทำลงในสมุดนะครับแล้วก็ถ่ายรูปส่งครูด้วยนะครับภายในวันนี้นะครับนักเรียนที่อยู่ที่บ้านครับ นักเรียนที่เรียนที่บ้าน
ถ่ายรูป
สำหรับวันนี้นะครับก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ ชั่วโมงหน้า สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
การเรียน